ราราราคาตัวตลาดรสชาติภัตตาคารจริงๆนะ
ครับใช่
จริงๆนะเขาทำดีนะนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเรียกลูกค้าเนี่ยชอบประทับใจอยู่ เรียนเชิญเลยมีคนถามอยากกินปลาแซลมอนตำปลาแซลมอนมีไหมคะนู่นเลยค่ะนะครับดีๆทูซีนะซื้อมาให้พ่อค้าตำได้ค่ะในราคาสี่สิบบาทค่ะ ยิบเลทนะครับตำลาวแล้วกันเนาะนะครับอ่ะ support พ่อค้าแม่ค้าค่ะ คุณน้องเอิงเรียบร้อยค่ะคุณน้องเอิงเนาะ กุ้งสดสดหอยสดสดปูสดสดค่ะ สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ งานทุ่งสีเมืองก็ติดต่อพ่อค้าไปแล้วนะแต่ไปไม่ได้ค่ะจริงๆ
วันไหนวันไหน
โอ้สิ้นเดือนธันวาคมนั่นแหละ
เป็นงานอะไรครับ
อ่างานประจำปีทุ่งสีเมืองอุดรธานี
ตู้สีเมืองใช่ไหมอ๋อประมาณวันที่เท่าไหร่เดี๋ยวจะได้มา
ใช่ อ่าวันที่หนึ่งเริ่มวันที่หนึ่งนะ
เดี๋ยว วันที่หนึ่งเดือนหน้า
วันที่หนึ่งธันวา
เอ้าหนึ่งธันวาเลยโอ้ยตั้งนาน
ใช่ หนึ่งธันวาถึงสิบสี่สิบห้าธันวานะ
หอยหมดเอาหอยหอย
เอิงอยู่ไหนเอ่ยเดี๋ยวเคลียร์กับคุณพ่อเด้อ ไปแบบนั้นมันมันเหนื่อยนะออกบูธ
เหนื่อยเหนื่อยมาก
ก็เลยใช่มันต้องมีลูกน้องต้องยกคงยกโอ้ย
ต้องเตรียมของต้องยกของ
งานทุ่งสีเมืองนะติดต่อมาอยู่ ออกแค่ไหนหลายที่เลย อยากให้ไปออก คุณแพทคะคุณแพท คุณแพทอยู่ไหมคะคุณแพท สวัสดีค่ะ เซลฟี่หรือยัง คุณแพทข้ามนะคะคุณต้น คุณต้นมาไหมคะ ไม่อยากเสียงดังเหมือนพ่อค้าโมโหใช่ไหมคุณต้นข้าว อ่านะครับมาบอกพ่อค้านะไม่ทิ้งเลยนะ ข้ามขออนุญาตข้ามนะคะคุณอ้อยคุณน้องอ้อยนะโอเคได้เลยคุณแม่อ้อยเนาะโอเคอ่าแม่อ้อยใช้ใช้ถุงกลับบ้านเนาะกลับบ้านกลับบ้าน หกสิบบาทเจ็ดสิบบาทเด้อ คุณแม่อ้อยต่อนะคุณแม่อ้อยเจ็ดสิบบาทเด้อ คุณกิ่ง คุณกิ่งอยู่ไหมคะ ไปเก็บคิวไว้แต่เนี้ยคือข้ามสี่ห้าคิวเลยนะครับแถมไปเลยนะต่อนะ ใครที่ใครที่มาเป็นคู่หรือมีตัวแทนนะนะครับก็ไว้นะ ชื่ออะไรนะ โอเคเดี๋ยวเราสักครู่นะต่อคุณแพมเด้อนะครับ
สั่ง สั่งใช่ไหม สั่งตรงนั้นนะครับเขาเขียนเขียน
ต่อคุณแพมเด้อต่อไปเด้อหนึ่งเด้อ ได้ มาดูพี่ก่อนมาดูเฉยๆเหรอมาอุดหนุนดีกว่ามา มาดูมาดูเรามาซื้อด้วยเนาะ เดี๋ยวเราจะพูดนะหมิวนะตอบแพมนะคะ คุณแม่เอาเดี๋ยวเครียดกับคุณพ่อเด้อนะครับ วิดีโอคอลบอก ยังไม่มี เขียนได้เลยนะเดี๋ยว อ๋อ ตอนที่ยังไม่มีกระแสอะไรอย่างงี้เนาะ ก้องศรัณย์เป็นยังไงถามสิ <laughs> บ้าบ้าบอๆเหมือนเดิม <laughs> เออเป็นลีน่ารัก ใครผ่านมาก็ทักทายหมดแม้แต่น้องหมาน้องแมว <laughs> น้องหนูด้วยนะมาดูมินิคอนเสิร์ตหนูตัวใหญ่นะระวังด้วยนะ
อ๋อ อ่าเห็นแล้วเห็นแล้ว
ระวังเตะหนูนะ <laughs> สดสะอาดถูกหลักอนามัยต้องตลาดรถไฟอุดรธานีนะคะแต่หนูตัวใหญ่มากเลยนะคะ
อืม
บางตัวก็ไม่มีขนค่ะ <laughs> ระวังเตะหนูนะหนูที่ตลาดรถไฟไม่กลัวคนนะ
มันมีทุกตลาดเลยอันนั้นนะ
มีทุกตลาดค่ะแสดงถึงความสมบูรณ์ <laughs> น้องหนูก็จะมาดูเต้
ใช่ใช่ใช่ นะคนใส่แว่นนะเขา จดให้กันหน่อย
ไม่ใส่อะไรบอกนะ ระบุมาได้ค่ะ แต่ละเรื่องเยอะนะอย่าเรื่องเยอะเกินนะ <laughs> อันนี้อ้อแต่ก่อนไม่ได้เขียนใช่ไหมเอาเขียนค่ะ ดองแดงไหม ดองแดงโอเคได้จำได้ใส่แคบหมูไหมวันนี้ โอเคจำได้จำได้หมดเลย เนี่ยคือเป็นการใส่ใจเล็กๆน้อยๆเนาะนะครับลูกค้าก็เกิดการมาซื้อซ้ำนะครับรสชาติก็ทั่วๆไปนั่นแหละแต่ละร้านอร่อย แต่การใส่ใจเนี่ยสำคัญนะคะ นี่แหละหัวใจนะครับนักบริการที่ดีเนาะ สวัสดีค่ะน้องเล็กสวัสดีค่ะสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า พระแปดว่าจ้าพระแปดนะโอเค ส้มตำถ้าจะสั่งก็จะรอคิวนิดนึงนะ รอคิวนิดนึงเด้อนะครับใส่ถุงใส่จานบอกด้วยนะที่ใครมาใหม่เด้อ นั่งโต๊ะกันก่อนได้นะจับจองโต๊ะกันก่อนได้ค่ะดูเอานะ อาหารทั้งไทยและเทศค่ะนะครับด้านในนะครับก็จะมีแกงหน่อไม้นะครับ หมกปลานะครับอาหารอีสานทั้งไทยและเทศเนาะ ขนมนมเนยร้านดีๆซูชินะทางนี้นะครับ คำละสิบเนาะคำละสิบเริ่มต้นคำละสิบค่ะนะครับปลาแซลมอนเนาะอยากกินนะครับส้มตำราชาปูแกะค่ะคึกคักเหมือนกันค่ะ ปูแซบค่ะส้มตำเนาะ แซ่อ่าเล้งแซบนะก็คุณแม่นะครับตำนัวพอตาหนวดเนาะครัวตานิดนะคะ หมาล่าแลกลิ้นนะจ๊ะร้านชากาแฟดูดจีนนะนะครับดูดจีนดูดจีน สกินแบร์ค่ะชาภูเขานะเลือกสั่งกันได้ขนมไทยนะนะครับดูเด้อนะครับ แกมแซบพี่สอนนุ่นนะครับหมูพุ่งหมูปิ้งนะครับผลไม้ถุงละสิบบาทค่ะ เลือกสรรเอาเด้อปิ้งตับปิ้งไก่ค่ะนะครับโอ้ ว่าวเมดว่าวเมดค่ะ <laughs> พูดไม่หมด
ช่วยๆกันนะ
ส้มผักหนูไม่ใส่นี่ ส้มผักหนูไม่ใส่ใช่ไหม มีมีคนไม่กินส้มผัก มิวต่อเด้อมาต้องกันร้อยได้ ได้เลยรอสักครู่นะ ตำเปล่าไหมนะเดี๋ยวขอห้ามมิ้วนะครับให้มีคนไม่กินผักส้มผักเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวพ่อค้าจำไปเด้อหรือเป็นยังบ้างใส่ส้มผัก เดี๋ยวเอาไปก่อนก็ได้นะโอเคได้เลย เป็นความผิดของเราใส่ส้มผักให้อันนี้ของเรานะต่อคิวกันนะ ผักนะมิ้วนะ ส้มผักอ่าส้มตำร้อยเก้าสิบบาทแล้วก็ได้เลยนะนะครับ เผ็ดกลางๆนะอย่าลืมมาล้างมือด้านหลังบ้านนะมีก๊อกน้ำนะผักก็หยิบกันได้นะ ขอโทษทีนะนะครับลูกค้าไม่ใส่อะไรพ่อค้า ด้วยความที่เคยชินนะโจ
ครับ
ส้มผักไม่ใส่ ผิดก็ยกมือไหว้นะคะไม่ผิดก็สู้ตายค่ะ <laughs> นะนะครับมือไม้อ่อนดีนะนะ ไออ้อมไม่ใส่ส้มผักก็ยังใส่เห็นไหมนะครับอะไรที่มัน
อืม
มันเป็นอยู่แล้วอ่ะพ่อค้าก็จะช่ำชอง ต้องท่องไว้เดี๋ยวว่าไม่ใส่ส้มผักนะ รายการช่องแปดหลายคนบอกว่าโอ้เห็นภาพ on air ได้ยังคะเมื่อปีที่แล้วนะนะครับ
คุยกันแล้ว
เมื่อปีที่แล้วพ่อค้าก็เป็นข่าวกับช่องแปด แต่เป็นภาพที่ดีนะไม่ใช่ดราม่า
อ๋อ
คุยกับฝรั่งนั่นแหละนะครับชุดแดงๆเมื่อวานนี้แหละ มันมันมันดังข้ามคืนช่วง TikTok ช่วงนั้น ดังข้ามคืนก็เลยไปออกรายการปากท้องต้องยูดูแล้วรวยๆเด้อนะครับกับพี่เอสุภชัยกับน้องแป้งเนาะน่ารักอบอุ่นนะคะ เดี๋ยวมีเวลาเคยพูดกับพี่เอกับน้องแป้งอยู่ว่าจะไปหา
ครับ
<laughs> ไปเข้ารายการต่อนะแต่ว่าการไปต้องขนของขนอะไรไปนะ วันนั้นไม่ได้นอนเข้าสตู
อืม
<laughs> บวชด้วยบวชให้ตาด้วยนะครับ
อ๋อ
ชีวิตพ่อค้าหักเหนะบางทีนะครับบางสิ่งบางอย่างต้องสูญเสียบางสิ่งบางอย่างต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงงานท่ามกลางกระแสดราม่าต่างๆเนาะนะครับก่อนจะประสบความสำเร็จบางทีเป็นแบบเนี้ยชีวิตของเราเนาะนะครับดังนั้นอดทนนะคะ ใครอยากจะประสบความสำเร็จนะครับก็ต้องอดทนค่ะชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบค่ะนะครับมีปัญหาอุปสรรคระหว่างทางนะคะสู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะสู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 ้ค่ะเห็นบ่เพ่งว่า
อืม
<laughs> อ่ะนะครับดังนั้นพยายามนะนะครับแค่พยายามก็ประสบความสำเร็จแล้วค่ะ บอกแรงบันดาลใจเนาะหลายคนบอกว่าชอบพ่อค้าให้ความรู้ไปด้วยนะพูดคุยกันไปด้วยนะครับไร้สาระบ้างติดตลกบ้างเนาะนะครับมีหลากหลายเรื่องราวเนาะนะครับตามสื่อต่างๆโดยเฉพาะไลฟ์สดแล้วกันเนาะนะครับทักทายค่ะ อ่ะเดี๋ยวใส่สมพักด้วยค่ะ